สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะอยู่กับ Artery Gear Fusion นะครับผม นะฮะมาในรูปแบบของ เกม RPG นะครับสลับกันโจมตีอะไรเงี้ยนะฮะมันน่าจะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว นะครับผมไปด้านในกันดีกว่านะครับ อะไรยังไงกันบ้าง
指揮官、会議にでも言っていたの。
นี่
はじめまして、モリス。
ได้ตัวละครนะ มา ดูกันก่อนเลย Setting นะฮะมีภาษาไทยไหม อันนี้ก็เป็นเสียง นะครับ Resolution ก็ กดแม่งเลย 60 fps นะครับผม เซฟดิ นะฮะแล้วก็อันนี้ก็ว่าอะไรเนี่ย System ต่างๆนะไม่น่ามีอะไรมาก โอเคประมาณนี้ Language ก็ ไม่มีให้เปลี่ยนเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
指揮官、
โอเคครับผมมาไปที่
地上の戦況について
การเล่นของเราก็จะเป็นที่ Main Story นะครับแบบนี้เลยก็จะมีด่าน ให้เลือก บลาบลาบลานะไป แน่แล้วก็ลุยเลยนะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องเนาะ สามารถแบบ ดูเนื้อเรื่องได้นะแต่ว่า สคริปต์ไปก็ได้ครับผมจบ นะครับไปดูกันนี่ ก็จะมีเงื่อนไขในการทำ quest เงื่อนไขในการได้3ดาวแล้วกัน ศัตรูที่เจอนะครับของที่จะได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมแล้วก็การจัดทีมก็ ไม่น่าจะต้องมีอะไรนะนี่มีการแบบ เหมือนจัดอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ โบนัสอะไรสักอย่างช่างมันแล้วกัน อันนี้ต้องผ่าน3ดาวก่อนน่าจะ กดแบบข้ามได้นะครับ จัดทีมก็นี่เลยกดแค่คลิกแล้วก็ เลือกนะครับไม่มีอะไรมากมาย ง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยว23นะเราจัดที่ตัวนี้เลย ปึ๊บ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว23แล้วมันก็จะมีพวก setting ตรงนี้ด้วย นะครับ Technical Support นะน่าจะมาปล่อย skill ใส่นะครับประมาณนี้ไปลุยกัน นะฮะ โอเคมี auto อยู่แล้วนะครับผมด้านบน
こういうことはあなたたち
นะครับแต่ว่าเราจะ
任せる。
ลองไม่กดดูนี่ก็จะมีการเลือก เป้าหมายก่อน ยังไงวะ ปุ๊บถ้าเรากดไปก็จะจิ้มเลยเอ้ยมันก็จะฟันเลยนะเราต้องเลือก skill ก่อน นะครับแบบนี้ ชึบชึบอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะแบบ เลือกหมดนะครับแล้วก็กัดจะไม่กัด จดกัดเข้าไปกัดอะไรวะโจมตีเข้าไปไม่เป็นไง นะไป อันนี้อ๋อนี่เป็นฮิวนะ ผมโจมตีธรรมดาแล้วกันตัวนี้ ตามศัตรูละ นะแล้วก็ตรงนี้จะมีอะไรเอ่ย อันนี้เหมือนแบบถ้าเรากด auto นะมันก็จะเล็งแบบบอสเลือกก่อนกับลูกน้องก่อนนะครับอันนี้แล้วแต่เรา ไม่เอาเดี๋ยวเลือก skill แล้ว บางตัวก็จะมีแบบ passive เยอะนะ นี่ ไอ้ไงเรา นะฮะ ชึบ buff ซะหน่อยไป เอาเป็น heal นะไม่ใช่ buff น่าจะ heal หมู่นะแหม heal ตัวเดียวเอง มาดิ ยิงไปเลย นี่มีแอนิเมชันนิดหน่อยฮะ ไงอลังการ อลังการตายไหมลูกนั่นแหละเรียบร้อย คูณ2ซะหน่อยไป เฮ้ย เพื่อความรวดเร็วสักนิดหนึ่ง
すべて終わらせてあげるよ。
ไปฮะ เอาแบบความเร็วเหมือนเดิมดีกว่า ก็เนี่ยครับประมาณนี้ อุ้ย ฟาดมันลูก โอเคก็ประมาณนี้ครับเล่นแค่นี้เองส่วนนี้จะเป็น Tactical ถ้ามีแบบ ให้กดก็สามารถเข้ามากดได้อย่างเช่นลองใช้ missile ก่อน เน่ไง ออกมายิง ไง ประมาณนี้นะครับ Tactical นะ Tactical Support นะ สับเขาให้หนูนี่มีแบบคอมโบด้วย มาโจมตีซ้ำให้นะครับผม โอเคประมาณนี้ เวฟสุดท้ายนะฮะ ก็น่าเจอบอสแหละ เกินไปไม่ใช่ด่านบอส ตัวนี้มีอะไรมีวงวงมีวงวงต้องยิง ปึ๊บ ชึบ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 เลยเนี่ย นะฮะ
全力アタックだにゃ。
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตัวบอสนะ และดูแบบ
やっぱり私を頼るしかないね。
ว่าตายยากเหลือเกินนะครับผม อ่ะ เรามาลองดูกัน ก็คือถ้าเรากดที่บอส
乱暴だ。
มันจะไปโจมตีบอสเลยไหมเนี่ย บอส first นะ
あら。
เรากด auto ไปครับผม ด้านบน
観覧車流法。
อันนี้มัน ตีหมู่อยู่แล้ว ไม่เป็นไร
くだらない。
นี่ก็หมู่แล้วอย่างนั้น อ่ะ โอเคไม่ได้ดู <laughs> ตามนั้น โอเค ประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่ได้ยากมากมายสักเท่าไหร่นะครับผม
私はただ剣を振り回している。
เป็นไงบ้าง
こいつらが弱すぎるだけ。
เฮ้ย เราไปกดผิดนะ
争いでは羽が汚れる。
นะโอเคไม่เป็นไรครับก็
こういうことはあなたたちに任せる。
เดี๋ยว ออกไปก่อน
あなたたちはここまでなの？
โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ การเล่นไม่ได้ยากมากมายอะไรนะครับ แล้วก็มีพวกของรางวัล ถ้าได้ดาวครบก็ อย่าลืมมารับกันด้วยนะฮะ โอเค ดูระบบอื่นกันบ้างดีกว่านะครับผม ตัวเกมจะมี normal hard นะ ก็ลองไป เล่นๆดูนะครับผม นะฮะ ต่อมาก็ผมเป็น Battle นะครับ ก็ นี่สิ ก็จะมีพวก เขาเรียกว่าเหมือนเอาไว้เป็นดันเก็บทรัพยากรนะ ก็จะมีแบบหลากหลายเลย นะครับ ค่อนข้างเยอะนะ อะไรวะเนี่ย The Return อะไรสักอย่าง ก็จะมีดันให้เลือกเยอะแยะมากมายนะ เอาเป็นว่าไปลองเล่นกันเองแล้วกัน นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ยังไม่เปิดนะ ไปลองเล่นกันดู นะครับผม โอเค มา ด้านล่างเลยแล้วกันนะครับ ก็ไล่จากด้านซ้ายนะ mission ไม่ต้องเสพครับ ก็เป็น quest รายวันรายสัปดาห์นู่นนั่นนี่ตามนั้น แล้วก็ AG นี่คืออะไรวะ โอเค เข้ามาอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดไม่ยากครับผม เรามาอัปเกรดตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้เมื่อกี้นะครับผม ก็ กดมาที่ อันนี้เป็นการอัพ rank นะ ก็ต้องมีอะไรมาอัพนิดนึงนะครับผม แล้วก็นี่เป็น status ต่างๆ แล้วก็ skill นะครับผม แล้วก็สามารถดูแบบเต็มๆ แล้วก็ล็อก ใช่ไหม แล้วก็กด ตรงนี้จะมีพวก costume ต่างๆ นะฮะ Live 2D อะไรก็ว่ากันไป อันนี้น่าจะเป็นประวัติตัวละครใช่ไหมเอ่ย View Data เนี่ย เอาเป็น status เมื่อเลเวล60มันก็จะประมาณนี้ นะครับ
アーテリーギアだよ。
มี test ส่ง test เสียงอะไรอย่างเงี้ย
指揮官は治療してほしいんですか？
นะครับก็จะมี character story ก็ต้องปลดล็อกนู่นนั่นนี่นะฮะ โอเค หัวใจด้วยนะครับผมมีการแบบ ให้ของ นู่นนั่นนี่ ถ้าให้เสร็จแล้วจะมีอะไรบ้าง ผมลองเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรขึ้นมานะครับช่างมัน ต่อมาใส่ item ครับผมกดไปเลยครับ recommend ก็เลือกได้ว่าจะเอาสายอะไร attack HP blah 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 นะครับเนี่ยเขาจะใส่ item ให้เรียบร้อย ส่วน item เนี่ยสามารถอัปเกรดได้เหมือนกัน นะครับก็ recommend เหมือนกัน ก็ทำการ ชิง แบบนี้ นะครับประมาณนี้ไม่ได้ยากอะไร นะครับแล้วก็อัปเกรดตัวล่าง ก็คืออัปเกรดเลเวลนั่นเองเห็นไหม กด recommend อย่างเดียว นะครับแล้วก็
ありがとう、指揮官。
อัปเกรดต่อไหมนะผมก็อาจจะต้องเนี่ยมันบอกว่ายังไม่ได้นะก็ต้อง ทำอย่างอื่นก่อน ส่วนเทคโนโลยีตรงนี้คล้ายๆเหมือน passive นะฮะก็เอาของมาอัปเกรดนี่ มีเป็นการอัพ ได้ดงได้ดาวด้วยนะ
私のことを認めてくれたんですか？よかった。
ของถ้าหาไม่ได้กดเลยครับผม มันจะบอกว่าให้ไปหาที่ไหนแล้วก็จิ้มไป นะครับเอาแบบง่ายๆเลยอันนี้ก็คือการอัปเกรดตัวละคร แค่นี้เองนะครับผมนะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นทีมครับผมจัด formation ต่างๆก็ไม่มีอะไรมากมันมีแบบ auto ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จัดเอาตามใจชอบแล้วกัน ประมาณนี้ ต่อมาเป็นฟีอะไรกันเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้คืออะไร กดเข้ามาสิ อัปเกรดได้ไหม ก็ต้องมีของอัปเกรดนิดนึง กดรับปุ๊บนี่มันก็จะได้ของเหมือนแบบ คล้ายๆมา กดรับทรัพยากรนั่นแหละ นะครับ อันนี้มันจะเป็น ภายในตัวนะภายในตัวถัง ก็สามารถจัดทีมจัดน้องๆเนี่ย
どれどれ。
เข้ามาเดินเล่นได้นะครับแล้วก็อัปเกรดได้ด้วย นะ เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนชื่อห้องเหรอเปลี่ยนสีห้องเหรออะไรเงี้ย setting ครับผมนี่เอาใครเข้ามาบ้าง ก็เอาเข้ามาให้หมดนะครับ จบ
ト特に好きな食べ物はないです。
นี่เห็นไหมมาเต็มเลย
栄養のバランスさえ保てれば、
สามารถแบบเซตแต่งตกแต่งได้นะครับ
それだけでいいです。
ภายหลังนะภายหลัง
この
นะครับนี่ก็ไปซื้อเอา
食事中にこんなことを話すべきではないですね。
จะตัดยังไง นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ ก็คงจะเป็นพวก ดันเดินอะไรต่างๆนะ ในยานนะครับผม
よかったですね。
นี่ไม่รู้คืออะไรลองดูปุ๊บ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม อัพกงอัพเกรดนั่นแหละ ประมาณนี้ เฮ้ย นี่อะไรวะ แอคทีฟแล้วกันก็ไม่รู้คืออะไรครับ บอกเลย นะฮะ โอเค ต่อมานี่ยังล็อกอยู่นะครับ น่าจะเป็นพวกกิล นะครับเนี่ย แล้วก็ recruit นะครับผม ก็คือเป็นการเปิดกาชาปองนะ ก็จะมี 5 ดาวมาให้ใน 1 ตัวเลยนะ มีตัวมาให้ อันนี้ก็ ตัวละครตามหน้าตู้ นะครับผม แล้วก็ตัวละคร หน้าตู้เหมือนกันนะปกติ อ่ะ เรามาเปิดกัน 5 ดาวครับผม ได้ไข่นะ ไป การเปิดกาชาปองเกมนี้ฮะ นี่ อลังการงานสร้าง อย่างเงี้ย ไม่ต้องโชว์ทอง เพราะมันทองอยู่แล้ว
私はタチキャットケイティ。
หืม อ๋อ ได้หลายตัวด้วยเหรอ
はじめまして。報告します。シグナス・
ซ้ำนะ
マルモット。報告。
มีไหม5ดาว
世界で初めて改造に。船内施設の特許情報を私はファイアストーマイナーだ。
นี่มันต้องมีแหละ เพราะมันการันตีมาแล้ว 5 ดาวน่าจะเป็นตัวไหน
<laughs> やっと転属命令か。これ以上オートルナに残ると腕がなまるぜ。あ、申し遅れたな。
โอเค นะครับ ก็จะ continue หรือ select and in ก็ได้นะครับ ก็คืออันเนี้ย ประมาณว่า
私は
จนกว่าจะพอใจอ่ะ นะ ประมาณนี้แล้วกัน
私。
นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนดีนะ ผมก็กดไปเลยแล้วกันจบๆ ก็ได้1ครั้งนะครับ เท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือ เราจะมาเปิดหน้าตู้เล่นๆกันนะครับ เอาวันนี้ก่อน อันน้อยก่อน ชวบเป็นไง
はじめまして。
ม่วงมาเลย ดีกูด again
報告します。
ไม่ต้องสืบ ไม่ทองแน่นอนแบบนี้ ชิงไหม
私は立ち。
หาโพลนมันเลย มา
はじめまして、指揮官。
ม่วงนะ โอเคครับตามนี้ มาครับผม ตู้นี้ จัดไป ไม่มีเลย หาดาวมา คือจริงๆนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้สำหรับการรีคูดนะครับ ตัวนี้ล่ะ เป็นพวกกระเป๋าเราไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ ซัพพอร์ตี้นะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เปิดฟรีนะ กระจะปอง ไม่ใช่ ร้านค้านะ บางอันมันมีให้ฟรี บางอันก็เสียตังค์นะครับผม ก็มาเลือกดูเอาเองแล้วกัน นี่ผมไม่รู้ว่า ไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่ นะครับสำหรับ อาจารย์นี้ อ่ะ ด้านบนก็จะมีระบบเพื่อน นะครับ search ชื่อเพื่อน add ไปได้เลยนะ มันก็จะ ส่งพวก เขาเรียกอะไร ผม add ไปก่อน นะครับ น่าจะมีส่งพวกของอะไรอย่างเงี้ยแหละ อาจจะเป็นส่ง พวก status ไม่ใช่ status พวกอันเนี้ย น้ำยาไว้ลุยด่านอะไรเงี้ย พอดูแล้วเกมนี้ดันเยอะเหลือเกิน นะครับ โอเค ก็ด้านซ้ายก็จะเป็นพวก รางวัล quest ต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วย นะครับผม แล้วก็มีเรื่องของโปรไฟล์เราเนี่ย ก็สามารถใส่ตัวละครเอาไว้ได้นะครับ Codex มันจะเป็นตัวละครใช่ป่ะ ได้มาครบก็ unlock อะไรอย่างงี้หรือเปล่า นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น นะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ ก็ลองมาดูเอาเนี่ย มี story มีภาพมาให้สะสมนะ เนื้อเรื่องใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมาดูเอาเองแล้วกัน นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก quest ต่างๆ อีเวนต์นะฮะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ตัวละครที่เพิ่งมาใหม่ตัวไหน ได้ดูอลังการ นะครับ เมื่อกี้จำได้มีตัวซ้ำนะ ขอดูก่อน ตัวซ้ำเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
高等生物の限界。
が見たいの。あなたさえ心、高等生物の限界が来た。
อันนี้ผม อัพเลเวลยาวๆเลย นี่ต้องรอนะ
あなたさえ心の。
นี่ ถ้ามีตัวซ้ำ ปึ๊บปึ๊บ ก็จะเพิ่มแรง ประมาณนี้แล้วกัน ได้ตัวซ้ำก็จะเพิ่มแรงนะทำให้ตัวละครเนี่ย เก่งขึ้นนะฮะ เป็นไง สูงนิดนึง นะครับผมก็ประมาณนี้ นะฮะ มีอะไรไหมวะ Change ก็ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับผมก็ ลองดูละกันนะครับนี่ก็จะเป็นพวก ด่านใน quest นะไอ้ด่าน อีเวนต์อ่ะ นะครับ อ่ะประมาณนี้ดีกว่านะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูนะครับใครชอบเกมนี้นะ อันนี้มีภาษาอังกฤษแล้วด้วยก็น่าจะเล่น กันง่ายขึ้นนะครับผม นะฮะโอเคก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไปละ